สวัสดีเช้าวันแรกครับผม ไอ้เหี้ยเพิ่งตื่น นัดเพื่อนไว้หกโมงยี่สิบเอ้ยหกโมงครึ่ง ไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งมาหกโมงกว่า <sighs> เหนื่อย เหี้ยอ้วนชิบหายเลยไอ้เหี้ยควรลดน้ำหนักแล้วแหละช่วงเนี้ย เล่นบาส วันแรก โอเค แกงลดน้ำหนักเว้ย <laughs> เราจะพร้อมกันด้วยเพื่อน <laughs> กูยังกลัวตัวเองเลยกูจะทำได้กี่วันนี้อ่ะ ไอ้เหี้ยจะทำแล้วมันก็ต้องทำไปอ่ะ
ไหนพวกมึงอยู่ไหนเดี๋ยวกูไปตาม
<laughs> เอ้ย ไอ้เหี้ยมืดนิดนึงเนอะ โอ้โห ไม่เล็งเลย เรียบร้อยเล่นเสร็จแล้ว กี่โมงเนี่ย
ตอนนี้แปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่ง เล่นจากเล่นกี่โมง
หกโมงครึ่ง
หกโมง
หกโมงครึ่ง
เอยเล่นน่ะเล่นครึ่งชั่วโมงนั้นนั่งคุยไอ้เหี้ย ไปเดี๋ยวไปหาซื้อของกินดีกว่า ไปแมคโคร
ไปแมคโครต้องหา คลิปนี้ลงตอนไหนครับ
ตอนกูผอมแล้วนะ
คลิปนี้จะเฮ้ยมึงต้องลง daily วันเดี๋ยวรายรายวัน
แม่กูจะลงเป็นอาทิตย์
อ๋อรายสัปดาห์
เออ เจอกันที่แมคโครครับ ถึงแมคโครแล้วครับผม ไม่รู้ใครถ่ายไหมแอบถ่ายเอา อ๋อ ของอร่อยทั้งนั้นเลย โฟกำลังจะไปซื้ออกไก่แล้วฮะ นี่กินอกไก่เหรอเนี่ย จะกินอกไก่เหรอ
กูกูกินอกไก่
เหรอ
อ่า
กูเบื่ออกไก่แล้วเลยว่าจะซื้อหมู
ไปหาหมูเดี๋ยวตามไป
ซื้อ ซื้อหมูเนื้อแดง
หมูเนื้อแดงมันแพงปะวะ
เออ ไม่รู้เหมือนกัน
ไปดูก่อนก็ได้
จริงลดหนักควรควรกินอกไก่นะแต่ว่า เบื่ออกไก่แล้วอยากกินหมูเนื้อแดงบ้าง
กินที่อะไรก็ได้ให้กินไม่เกิน
อะไรนะ
กินอะไรก็ได้กินอย่าเกินสารอาหารนะ
อยาก ใช่ไหม โอเคจะไปหาหมูเนื้อแดงกันดีกว่า สนใจนะพวกนะ
มีตังค์ซื้อไปก่อนกูตอนนี้
เจ็ดสิบสี่บาท
เจ็ดสิบสี่บาทกูไม่มีไงเงินเดือนยังไม่ออก
น่าสนใจว่ะ
มึงรอเงินเดือนกูออกได้เลย
หกสิบสามบาท กินกะเพราเนื้อสับเดี๋ยวนะเฮีย
นั้นน่าสวยนะ นี่น่าสวย
เอาไปลองดีกว่า เจ็ดสิบสี่บาท เอาวันหนึ่งเออ
ไก่แบบ
อันนี้กินได้ไหมเนี่ยโฟก
กินได้
กินได้เหรอ
กินได้ทุกอันเลยเชื่อกู
ใช่ไหมนับแคลก็พอนะ
มึง
เดี๋ยวขอไปซื้อของก่อนแล้วกัน
ไอ้เหี้ยโคตรลีน
เดี๋ยวซื้อของเสร็จแล้วค่อยไปว่ากันว่าจะซื้ออะไรบ้างว่าซื้ออะไรมาบ้าง
ตอนลูกชิ้นนะ
เรียบร้อยซื้อเสร็จแล้ว ของผมก็
ใส่ชีสด้วยนะ
ไปโดนมาก็มีไข่ขาวนะฮะ ปลาดอลลี่แล้วก็เนื้อกูอยู่ไหนโฟก
ฮะ
เนื้อกูอยู่ไหน
มันติดมือมันติดมือไหม
มันติดมือมึงนี่นิสัยเดิมไม่เปลี่ยนเลยแล้วก็เนื้อนะฮะ ปึ๊บ เนื้อไม่ติดมันเนื้อแดง
เดี๋ยว
โดนไปสองร้อยกว่าบาท ก็
กลับบ้านค่าน้ำหมด
กลับบ้าน หิวข้าวแล้วไว้เจอกัน เจอกันเพื่อนๆเจอกันพรุ่งนี้
เจอกันพรุ่งนี้ เจอกัน วิ่งต่อมาวิ่งต่อนะพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้วิ่งต่อ
วิ่งรอบเดียว
เรียบร้อยมื้อแรกของวันในการลดน้ำหนักนะฮะก็มีเนื้อแดง สองร้อยกรัมแล้วก็ไข่ขาวไม่รู้ก็เท่าไหร่ แต่น้อยอะแล้วก็ซอสมะเขือเทศ หิวกินเลย เห็นเปล่าวะโฟกัสเปล่าวะ อืม เค็มไอ้เหี้ย ใส่เกลือเยอะเกิน เดี๋ยวโอเคกินได้ กินข้าวก่อน ไข่ขาวใส่ซอสมะเขือเทศ อร่อยตรงซอสมะเขือเทศนี่แหละ ก็เรียบร้อยนะครับมื้อแรกของการลดน้ำหนักจริงๆเนี่ยผมแม่ง วนเวียนอยู่กับการลดน้ำหนักแม่งมาตลอดเวลาเลย <laughs> ผมลดน้ำหนักมาทั้งหมด สองครั้งที่สามารถลดได้จริงๆนะ สองครั้ง ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สาม แต่ระหว่างเนี่ยก็คือไปแบบ เอ้ยครั้งแรกอะ ต่อปวช ปวช เริ่มปวชสองมั้ง ปวชสองก็คือกินอกไก่อย่างเดียวเลยไก่ทุกมื้อทุกวันเป็นเวลาหนึ่งปี ก็ลด จากตอนนั้นน้ำหนักเก้าสิบสี่มั้งเก้าสิบสี่เหลือ หกสิบเจ็ด โคตรเยอะ ตอนนั้นแม่งผอมมากอะแบบแล้วแม่งช่วงแบบตอนนั้นเป็นช่วงที่กำลังโตด้วยไง ช่วงแบบเออม.ปลายอะไรเงี้ยปวช สองปวชสาม ก็น้ำหนักหกสิบเจ็ดขึ้นมหาลัย ผอมได้ประมาณปีหนึ่ง กลับมาอ้วน <laughs> คราวนี้แม่งกลับมาอ้วน ตอนจาก ปีหนึ่งเนาะปีหนึ่งแล้วก็จนถึงปีสามเทอมสอง ร้อยสี่โล จากหกสิบเจ็ดขึ้นมาร้อยสี่โล ตอนชั่งตอนนั้นแม่งแบบหนึ่งร้อยสี่โลแม่งแบบไอ้เหี้ยกูต้องลดแล้วว่ะเออนั่นแหละก็เป็นจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งในการลดน้ำหนักลดครั้งแรกก็คือตอนปวชนะปวชขึ้นมาจนถึงปีหนึ่ง อ่า รอบสองก็เปลี่ยนปวปีสามเทอมสอง ตอนนั้นออกกำลังกายแค่สาม สาม สองสามเดือนช่วงโควิดรอบแรกพอดี ก็นั่นแหละ ลดลงมาเหลือจาก ร้อยสี่โลลงมาเหลือแปดสิบแปด ตอนก่อนไปฝึกงานออกสหกิจเขาเรียกออกสหกิจ ก็พอออกอะ <laughs> พอถึงออกสหกิจปุ๊บก็เนี่ยไม่ได้ลดเลยจนมาถึงตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ย คือระหว่างเนี่ยออกสหกิจใช่ไหมระหว่างเนี่ย ก็คือน้ำหนักขึ้นมาละขึ้นมาประมาณเก้าสิบ เก้าสิบสี่เก้าสิบห้า ก็ลดลดเลิกเลิกลดลดเลิกเลิกอยู่อย่างเงี้ย จนถึงตอนเนี้ย เริ่มลดอีกแล้วตอนนี้น้ำหนักไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกัน หาที่ชั่งน้ำหนักไม่ได้เลยเมื่อก่อนมันจะมีตามเซเว่นใช่ไหม แต่นี้ไม่มีละหาไม่ได้เลยก็เดี๋ยวมัน ถ้ามีโอกาสเจอเดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกันผมก็น่าจะประมาณเก้าสิบร้อยแหละเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด หนึ่งร้อยอะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้สักเท่าไหร่ <laughs> จะล้มเลิกก่อนไหม โอเค มื้อแรกเรียบร้อยอร่อยอยู่ อร่อยอยู่แปลว่า อร่อย <laughs> โอเคไว้เจอกันครับผมเดี๋ยวไป stream ต่อละ เข้าสู่มื้อที่สองเป็นข้าวต้มแล้วก็ปลาดอลลี่ต้ม ข้าวต้มนี่ขโมยตากิน <laughs> แล้วก็ stream ไปด้วยฮัลโหล อ้าวเฮียไม่ใช่อยู่นี่ <laughs> ฮัลโหล โอเค เจอกันได้นะครับที่ เพจ chachainlive นะฮะขึ้นให้เลย ไปกินข้าวละ มื้อที่สอง ไม่รู้จะอร่อยไหมต้องฝืนกินดูแม่งโคตรจืดเลย <laughs> มื้อที่สามครับก็ เดี๋ยวไปหากินที่เซฟวัน เพราะว่าต้องไปหาซิริ เอาของไปให้ซิริ เอาของไปให้ซิริ เจอกันที่นู่น ถึงแล้วตลาดเซฟวัน แต่ว่า จอดผิดฝั่ง ซิริมันอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งเสื้อผ้าตรงไหนวะ ฝั่งข้างหลัง มองไม่เห็นหรอกตรงเนี้ย เออ แต่ว่าจอดผิดฝั่งต้องไป จอดตรงนู้น แล้วก็ไม่บอก เสียเวลาเลย ขับรถแป๊บ ถึงแล้ว
บอกใคร
จอดซะไกลเลย เขาจอดซะไกลเลย
บอกใครอ่ะ
ฮะ
บอกใคร
บอกตัวเองอะ ไปขึ้นรถ
ไม่เอาที่หยับลงให้เขาล่ะ
ไปจอดที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ก่อน จอดรถแล้ว ได้กินอะไร
ไม่รู้
เข้าสู่โซนของกินแล้วสิริ มาล่า
มาอีกแล้วเหรอ
มาล่า ได้ ร้อยจ่ายตังค์ให้ด้วย
เป็นเผ็ดอะไรดีคะเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมาก
เอาเผ็ด เผ็ดกลาง เอ้ย เอาเผ็ดน้อยครับ
เผ็ดน้อย
ครับผม กินเผ็ดน้อย
ได้
เดี๋ยวขอเดินซื้อก่อนละกัน เพราะแม่งร้อนชิบหายเลย ได้อะไรค่อยไปว่ากันใหม่ ที่รถ ชานมไข่มุก ชานมไข่มุก
ไปเปิดหน้า
หิวอยากกิน อยากกิน ขอผิดกฎหน่อย กินหน่อย เร็ว
ไข่มุกไหลลงคอไม่ได้เกี่ยว อร่อยมาก
อร่อย กินไปเลย กินแค่นี้แหละ ผมก็มีวันนี้ได้หม่าล่ามาสิบสองไม้ ผักแล้วก็ ซอส เอ้ย ไม่ให้ซอส น้ำจิ้มพันท้าย เรียบร้อย โอ้ หน้าคนมันเลย ไป กลับบ้าน กินข้าวมื้อที่สามของวัน อ่า ถึงบ้านแล้ว อ่ะ นี่ผัก กำหนึ่ง กำหนึ่ง นี่ก็ข้าวนอนหนึ่งกำปั้น ปั้น แล้วก็ นี่เลยครับ พระเอกของเรา มาล่า สิบสองไม้ <laughs> เรียกได้ว่า แดกแทนเลย นะ มีหลายอย่างเลยแหละ อืม อ่ะ สลับกล้องกัน เออ ใส่หมวกกันน็อกผมแม่งดีเลย <laughs> โอเค ก็มีหลายอย่างเลยครับ จริงๆอ่ะ มื้อหนึ่งกับสองอ่ะ ผมกินน้อยมากเลยนะ บางคนอาจจะตกใจว่า โอ้ กินสิบสองไม้เลยเหรอ กิน เพราะแคลยังไม่ถึง <laughs> ก็เริ่มแดก คำสุดท้ายละ อืม อิ่ม ก็ผมคงจะกินเท่านี้แหละ วันนี้ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมอย่างนี้น่าโอเค เยี่ยม ไว้เจอกันพรุ่งนี้ เรียบร้อยแล้ว วันนี้จบ มื้อ การลดน้ำหนักวันแรกก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะ ไม่มีติดขัดอะไร สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ หรือใครที่ลดน้ำหนักอยู่ก็ ทำต่อ เอ้ย ทำพร้อมกันได้ ทำไปพร้อมกันเลย จะได้มีเพื่อน ก็เจอกันใหม่ day ที่สอง สำหรับ day แรกวันนี้ก็ สวัสดีครับ ไปแล้ว เล่นเกม